สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ว่าเจ๊หนึ่งตั้งที่ไหนนะครับร้านเจ๊หนึ่งจวดประจวบอำเภอเมืองนะครับ หรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำเป็นเมนูแรกเลยนะครับไปกันเลยจ้า
หมึกไข่หมูยอกุ้งสุกนะคะไหลบัวจ้ะปลาร้าเผ็ดมากจ้ะ ปลาร้าทุกเมนู
สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาเปิดกันด้วยเมนูแรกเลยนะครับกับยำสามไข่นะครับ
ได้โทรเลยก็ได้นะมีเบอร์ น้องที่รถมารถเก๋งน่าจะใช่คันนี้มั้งสีขาว
คุณรับโทรศัพท์ให้หน่อยเลย
เจ๊หนึ่งค่ะ
ยำสามไข่มีไข่อะไรบ้างครับเจ๊หนึ่ง
ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาค่ะ
เป็นสามไข่มาตรฐานร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ เนี่ยได้หมดนะลูกไม่เสียนะอันเนี้ยเนี่ยได้
ไข่แมงดานะครับไข่แรกเลย ไข่ต่อไปนะครับไข่ปลาริวกิ้ว
รวมมิตร คืออะไรอะคะรวม
มาต่อด้วยไข่ปูเลยนะครับ
อ๋อ ผักรวม ไม่ล้าโอเค
ว้าว
ทั้งสองเมนูนะคะ
กับเมนูสามไข่นะคะไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาค่ะ
แยกน้ำนะคะหรือ
เมนูต่อไปนะครับกับแซลมอนไข่ปลานะครับ แซลมอนไข่ปลาไม่เผ็ดนะครับเมนูนี้ สำหรับร้านเจ๊หนึ่งนะครับ เปลี่ยนมาหยุดทุกวัน
จันค่ะ
จันทร์นะครับ เพราะว่าถนนคนเดินเปิดแล้วนะครับถนนคนเดินประจวบนะครับ
ตอนนี้เราเปิด5 วันแล้วนะคะ เราเปิดทั้งหมด6 วัน คืออังคารถึงอาทิตย์ค่ะหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
ก็คือหยุดวันจันทร์นะเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครจะมาก็มาได้นะครับศุกร์เสาร์นะครับมาได้แล้วนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นถนนคนเดินนะครับ ร้านค้าก็จะมากกว่าปกตินะครับที่ขายนะครับ เดี๋ยวมาต่อด้วยแซลมอนเลยนะครับกับไข่ปลานะ ไข่ปลานะครับ ต่อด้วยแซลมอนกันเลยจ้า เรียบร้อยนะครับกับเมนู
ไข่ปลาแซลมอนข้าวโพดมะม่วงค่ะ
อยู่ที่เท่าไหร่ครับเมนูนี้
อันนี้250ค่ะ
250 บาทนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นชุดแยกน้ำกลับบ้านนะครับคุณลูกค้า ใครที่ไม่ทานเลยก็สามารถแยกน้ำก็ได้นะครับ แม่ค้าก็จะแยกน้ำยำไปนะครับลูกค้าก็แกะทานได้เลยนะครับ สะดวกสบายนะ
คนละถุงคนละถุง อือหือ โอ้โหมันดีนะไออันนั้นหมดแล้วไงที่เราแกะ ลองใส่ให้เขาดู
เรียบร้อยนะครับกับชุดแยกน้ำนะครับ เมนูต่อไปกันเลยจ้า ต่อด้วยหมึกไข่หมูยอกุ้งสุกนะครับเมนูนี้นะครับ
นี่ตรงนี้มี
ข้างใต้นี่อย่าไปดึงข้างหน้า ทำไมไม่ดูข้างล่างก่อนล่ะลูก ประจำเลย
ดูมึนๆนะเรา โอ้ยนั่นน่ะข้างหลังนั่นน่ะไปตั้งให้ใกล้ๆแล้ว
เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะข้างหลังอ่ะดูก่อนสิลูก ตอนนั้นน่ะซ้ำเต้เอาเลย
หมึกไข่หมูยอกุ้งสุก ช้าแกะกุ้งนะเจ๊หนึ่งนะ
ของพี่เล็กเมื่อกี้ใช่ไหม พี่ผู้ชายไปไหนแล้วอ่ะ
ข้างหนึ่งข้างหน้าเปล่าข้างหลังข้างหนึ่งอ่ะ
อ้าวนี่เหรอพี่เล็ก
<laughs>
หมึกไข่หมูยอกุ้งสุกนะคะไหลบัวจากปลาร้าเผ็ดมาก เมนูต่อไปนะคะ
ส่วนเมนูนี้นะครับเจ๊หนึ่งเป็นเมนูอะไรเอ่ย
ปูม้ากุ้งสดไข่แคงค่ะเอ้ยปูม้ากุ้งสดไข่แดงค่ะ
ปูม้ากุ้งสดไข่แดงนะครับ
ค่ะอันนี้ปูม้ากุ้งสดไข่แดงเค็มค่ะผักรวมนะคะปลาร้าเผ็ดกลางจ้า
เมนูต่อไปเลยจ้า ต่อไปเลยนะครับกับเมนู
หมึกไข่ แซลมอนไข่ปลาไข่ปูค่ะ สักครู่นะคะ หมึกไข่
สำหรับคนที่ถามว่าร้านเจ๊หนึ่งใช้มะนาวสดไหมคั้นสดนะครับ ตากล้องเป็นคนคั้นเองเลยนะครับ ไม่สดได้ไง
หอมมันเนี่ย
ใช่ใช่ วางไว้เลย กดโชว์เอง ถือวิสาสะมากช่วงนี้ผมไม่ได้กดล็อกแล้วหนูก็ยุ่งวาง ขอบคุณมากขอบคุณมาก
กลัวลูกค้าไม่มาย้ำก่อน <laughs> หมึกไข่ ไข่ปลา ไข่ปู
เรียบร้อยนะครับกับเมนู
หมึกไข่ไข่ปลาไข่ปูแซลมอนค่ะ
ต่อไปเลยจ้า อันนี้ก็เป็นเมนูแยกน้ำกลับบ้านเหมือนกันนะครับ
โควิดเนาะโควิดก็ไม่ได้เจอกันไม่ได้ไปไหน
นี้หมึกไข่ไข่แดงนะคะหมึกไข่ไซส์พิเศษ200นะคะ ไข่แดงแยกน้ำค่ะพร้อมทานกลับบ้านนะคะ
เมนูต่อไปนะครับเป็นปูม้าพิเศษนะครับแล้วก็แซลมอน
เหลาไข่
จะเป็นเหลานะครับเหลาก็คือไม่ใส่ผัก
ใช่ค่ะเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนาะสาว
ไม่ใส่มะม่วงข้าวโพดไหลบัวนะครับ
น่ากินจังเลย
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่แล้วถามนะครับว่าเจ๊หนึ่งใช้น้ำมะนาว
ได้กลิ่นแล้วหอมเลย
แท้ไหมแท้นะครับ
แล้วขี้กุ้งเราก็เอาขี้กุ้งออกแล้วนะคะเพราะเราจะมีวิธีการงัดเข้าไปติดตามคลิปเก่าๆของช่องเราได้นะคะของร้านได้ค่ะ
พิมพ์ไปว่าวิธีงัดขี้กุ้งนะครับ
เมื่อก่อนเรายังไม่เคยใส่ EP ไว้อะค่ะเดี๋ยวนี้เรามี EP นะคะเมื่อก่อนเราไม่มี EP เข้าไปดูย้อนหลังได้ค่ะ
ผสมกันได้นะคะ
รู้ก่อนได้เปรียบนะคะเข้าไปชมได้ค่ะว่าเรามีการทำจัดร้านอะไรบ้างจัดเตรียมของอะไรบ้างนะคะ
เอานำไปใช้ได้เนาะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ ดูแล้วเราจะได้ตอบกับเขารู้เรื่องนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยได้ดูเพิ่งเข้ามาชมนะคะสามารถเข้าไปย้อนหลังคลิปดูได้ค่ะ
วิธีการเอาขี้กุ้งโดยการงัดหลังกุ้งเนี่ยมันก็ ผลดีของมันก็คือว่ากุ้งจะกรอบนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ผ่าหลังนะครับ
นี่ค่ะ
แต่ว่า ข้อเสียมันก็มีนะครับ มันจะช้านะครับ
จ้ะอันนี้เป็นเหล่าปูม้าแซลมอนค่ะ
ครับ จ้า เมนูต่อไปกันเลยจ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่มาบอกเองก็ได้
หมูยอมาก
ส่วนนี้ก็จะเป็นชุดแยกน้ำนะครับ วันนี้แยกน้ำกลับบ้านมีชุดใหญ่ทั้งเลยนะ
80จ้ะ อลังเขาแหละ บอกให้เขาถ่ายรูปแล้วไปโพสต์หน้าเพจนะเปิดได้กล่องสุ่มอาหารทะเล บอกทำหน้าสวยๆด้วยนะทาปากแดงๆนะ จริงเหรอ นี่ไงบอกให้เขาถ่ายรูปโพสต์กับหน้าเพจเลย
เรียบร้อยจ้าเมนูต่อไปเลยจ้า
จ้ากับเมนูแยกน้ำนะคะอ่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวเช็คให้ ได้เช็คให้พี่เขาหน่อยสิชื่ออะไร
พี่ชื่ออะไร
080ไม่ได้ใส่ชื่อ080เบอร์080
พี่
พนักงานแล้วไม่เห็นมีใครอยู่หน้าร้าน พี่ดูให้ยุ้ยบ้างดิ
ถึงแล้วจ้ะพี่อีกสองบิล
สองบินสองบิน
สองบินจ้ะ อันนี้เมนูอะไรครับ
หนีเหรอ
อันนี้เมนูอะไรเจ๊
อันนี้เมนูไข่ปูกุ้งสุกไข่ดำ
ไข่ดำ
<laughs> ไข่เยอะมากเค็มไข่ดำ
เดี๋ยววิ่งกลับ
ได้ได้สั่งไว้ก่อนก็ได้ ใส่นี่ไว้นะใส่เบอร์โทรไว้ให้ด้วยดีค่ะ
ดีพี่จ่ายแล้วใช่ไหม
ใส่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ
รู้ตัวต้องคอยแน่ๆไง
ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก
ข้าวโพด
Channel ด้วยนะครับ แล้วก็เพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ
ไปอะไรต้องไปพร้อมกันเลยถ้าไม่มีใครเฝ้าร้านเดี๋ยว
ประมาณ 45 นาทีนะครับ จดและเขียนเบอร์โทรให้ด้วยจ้า
เอาซาเล้งมานอนรอแล้วอ่ะ ดี ดีไม่ดีไม่ผูกเปมาด้วยนะ
ฝากประชาสัมพันธ์อีกทีนะครับ ทางร้านได้เปลี่ยนมาหยุดเป็นวันจันทร์แล้วนะครับผมวันศุกร์เสาร์สามารถมาได้เลยนะครับ แต่ศุกร์เสาร์นี่จะเป็นถนนคนเดินนะครับ ทางร้านก็จะขยับไปหน่อยครับ ประมาณแค่50 เมตรนะเจ๊หนึ่งนะประมาณนะ
ใช่ค่ะ ปักหมุดมาว่าถนนคนเดินเลยก็ได้นะคะ ร้านเราจะตั้งหันหลังให้หน้าเทศบาลพอดีอะถ้าคุณไปจอดรถหน้าเทศบาลนะคุณเดินมาก็ข้างหลังเป็นหลังร้านเลยค่ะ เดินตรงมาได้เลย สำหรับท่านใดที่จะสั่งหิ้วข้ามจังสั่งส่งข้ามจังหวัดนะคะ สามารถทักเพจทัก Facebook เจ๊หนึ่งมาได้นะคะ ทัก message มาได้เลย inbox
หนูฝ่านะลูกประมาณ40 นาทีลูกฟุกฟิล
แอบให้ <laughs> มันหล่น ไม่เก็บใส่
ประมาณ40นะลูกฟิล
เหมือนไข่พะโล้เลยเนาะ กับเมนู ไข่ปู ไข่เยี่ยวม้าเค็มกุ้งสุกค่ะ ข้าวโพดนะคะ
สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
จ้า
แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า